เช้านี้ของการเก็บน้ำยาง ยางต้นแก่ โอ้ย ยุงยามเช้า เดี๋ยวเบิ่งจอกนั่นเบิ่ง ว่าสิได้เต็มจอกบ่มื้อนี้ โอ้ มื้อนี้บ่ได้เต็มจอก เพราะว่าเท่านั้นบ่มากรีดชั้นเทิง บ่ได้เต็มจอกเลย ยามเช้าก็ยุงหลาย ยามกลางคืนก็ยุงหลาย แหล่งเพาะพันธุ์ยุงละสวนยาง บางคนเขาก็ เอากระป๋องใส่ยากันยุง ห้อยหลัง ทั้งนี้ใส่บ่ได้แพ้ อืม เมื่อนั้นได้สามสิบเอ็ดโล หลายกว่าทุกเที่ยวเลย มื้อนี้คือสิบ่ได้เท่ามื้อนั้นดอก เพราะว่าอากาศบ่เย็น มื้อนั้นอากาศเย็น นี่แหละคือรายได้ของ คนภาคใต้ภาคอีสาน เดี๋ยวนี้ ภาคอีสาน ปลูกยางเต็มพื้นที่ หลายกว่าภาคใต้เลยพี่น้อง แต่เขาขายเป็น ขี้ก้อนเนาะ เขาไม่ได้ขายเป็นน้ำ คือทางภาคใต้ เพราะว่าทางภาคอีสาน เขาก็เอาขี้ยางก้อนมาส่งทางภาคใต้คือเก่า แถวอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบล ติดกับภูเขาคือกัน การปลูกยาง ต้นก็ใหญ่อยู่ ถ้าแปลงใดที่ปลูกติดกับภูเขา ต้นใหญ่ แปลงใดที่ปลูกตาม ทุ่งนาจั่งซี้ก็สิต้นน้อย เปอร์เซ็นต์น้ำยาง เปอร์เซ็นต์ยางก็สิต่างกัน ปลูกในนาเปอร์เซ็นต์ยางก็สิแบบ บ่ดีคือปลูกเทิงเขาล่ะพี่น้อง ตัวนี้ แข็งจน ได้ <laughs> ได้น้ำยางเสยแต่ว่าจอก คลุกคลักโพดบ่ได้เอามาเปลี่ยน ต้นใดกรีดหลายหน้าก็สิได้น้ำยางหลายแน่ อันนี้เปลี่ยนหน้าใหม่ เมื่อวานนี้ก็พ่นยา เงาะ พ่นหนอน เฮ็ดอยู่เบิดมื้อพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งเต็มๆกับการพ่นยาต้นเงาะ เพราะว่าปีนี้หนอนระบาดคัก อันนี้ก็สิต้นเล็กต้นน้อย กรีดสะสมกันไป จอกยางเป็นสิบปีแล้วเนี่ยขรุขระ ต้นขรุขระกสินาแห้ง เพราะว่าเปลือกน้อย กรีดมาหลายรอบทศวรรษแล้ว เนี่ยเพิ่นถึงเฮ็ดได้ให้ แปลงยางหกเนี่ยพี่น้องนี่ เขาหนูว่า เล่าขี้ข้าน บ่แม่น เราเฮ็ดแบบธรรมชาติ บ่ฉีดยาฆ่าหญ้า ถางเอา ใส่มีดถางเอา ปลอดภัยกับเจ้าของนำ ฟื้นฟูระบบนิเวศวิทยาพร้อม เนี่ยยังหน่อยเลย แถบนี้เบิกไม่เบิด เพราะว่าบริตัดมาเป็นสิบปีแล้ว ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เขามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้สองตายายในการใส่วิถีชีวิต ในสวนนี่ค่ะพี่น้อง เนี่ยยังหน่อยอยู่เลย คลิปกับสิยาวโพดเนี่ย ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่กับการใส่ชีวิตกรีดยาง คลิปหน้าด้วยค่ะ